ไม่รู้จะไปไหว้อะไรไปที่ไหนกันดีเอ้าผมแนะนำที่นี่อ่างทองครับไปกราบไหว้ไอ้ไข่เพื่อขอโชคลาภ คุณผู้ชมดูสิปรุงปุงปุงปรุงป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 ุงขาดอย่างเดียวคือประทัดกับตุ้งแช่ตุ้งแช่
โอ้โห
อ้าวเนี่ยประชาชนเขามากันเยอะครับที่วัดสนามชัยตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
ค่ะ
สาธุชนเขามาเนี่ยนะฮะมาพร้อมกับวงดนตรีกลองยาวโอ้โห
อืม
แต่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 
เอ้ย
แต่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 
อันนั้นมันเป็นวงอะไรมันไม่ใช่กลองยาวธรรมดา
รำกลองยาวมันต้องอย่างนี้
เหรอ
เหรอ
ใช่เหรอกลองยาวอ่ะ
นี่กลองยาวเนี่ยโอ้โหประสาทอายุควันตาน้องเอ๋ยขึ้นมามาลำตะปาปิดปิดปิด
เออ เอ้ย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 
สนุกสนุกเกินเบอร์จริงเลยคุณเนี่ย
กลองยาวคุณสะดุดนิดนึงนะ
โอ้ก็พอดีกลองยาวจำเนื้อไม่ค่อยได้
เออ
แหมตีไม่ถูกคีย์ใช่เออ
เอางี้แล้วกันมาเนี่ยนะฮะเขาก็หวังจะมีสิริมงคลกลับไปก็มากราบไหว้กับไอ้ไข่ที่นี่เขาบอกว่าโอ้โหไอ้ไข่ที่นี่อิทธิฤทธิ์แรงกล้าดลบันดาลแต่สิ่งดีๆให้กับใครต่อใครที่มาแต่อย่างนี้ครับบรรยากาศมันคึกคืนอยู่ดีๆก็มีก็มีอาการแบบนี้
ค่ะ ยังไงยังไง เฮ้ย
ยังไงยังไง
คนนี้โอ้โหกระโดด
สนุกมากเลยเหรอ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากระโดดลั่นศาลเลยไม่รู้จะมันอะไรขนาดนั้น
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
ดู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 โอ้โห อาการอย่างนี้แล้วกรีดร้องแบบเหมือนไม่เป็นตัวของตัวเอง
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอุ้ย
โอ้ยสักพักล้มไปแบบนั้น
ล้มลงไป
อุ้ย
โอ้โห
อ้าว
นั่งนั่งแบบชักดิ้นชักงออ่ะ
โอ้ย โอ้ยนี่นี่นี่ต้องต้องมาต้องมาแบบว่าขวาตัวเลยแล้วก็ออก
เฮ้ยเป็นลมไปเลย
หลบสลบไปแล้ว
อุ้ยแปลกดีอะเมื่อกี้ยังรำอยู่ดีๆเลยเนาะ
โอ้โห
เกิดอะไรขึ้นนะ
เอา อยากรู้เหมือนกันเพราะฉะนั้นทีมข่าวของเรานะครับก็ไปสัมภาษณ์คุณป้าคุณป้าบอกว่าที่ลุกขึ้นไปเต้นรู้สึกดีใจ ดีใจมากๆเลยจากนั้นนะโอ้โหก็รู้สึกเหมือนควบคุมตัวเองไม่ได้
เฮ้ย
เหมือนมีบางสิ่งบางอย่างมาควบคุมตัวเธอ
เฮ้ย
อุ้ยบางคนก็บอกว่าเอ๊ะมันมีอะไรมาเข้าสิงคุณป้าหรือเปล่าเอางี้ละกันเป็นเรื่องความเชื่อ
ค่ะ
คุณป้าแกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรจะมาสิงหรือว่ามาอะไรแต่
เฮ้ยแต่ว่าคุณป้าเขาอยู่อ่างทองใช่ไหม
ใช่คุณป้าเขาอยู่อ่างทอง
แต่อะไรที่เข้าไปสิงนะ
แต่แต่ถ้าเข้าไปสิงมันก็ต้องขับไปอีกนิดนึงนะ
ถ้ามันอยู่ติดกันจังหวัดชิดกันเลยติดกัน
อ๋อ
ใช่
เอออืม
ถามนิดเดียวแล้วกันถ้าอะไรมันมาเข้าสิงก็อย่าลืม
อย่าลืมอะไร
อย่าลืมว่า
ซื้อขนมเปี๊ยะมาฝากด้วยที่สิงห์บุรีอร่อยอร่อย
อย่าลืมเค้กปลาช่อนด้วยนะ
เฮ้ย
เออ
คิดถึงแต่ของกินกันนะคุณ